เดี๋ยวรอสักครู่ครับ รอเพื่อนๆเข้ามานิดนึง สวัสดีครับท่านแรก มันมีข่าวขำๆ มันมีข่าวขำๆนะครับ ก็เลยอยากจะ พูดไว้ในเพจก่อนว่าในกรณี แบบเนี้ย ผมคิดว่ามันมีเยอะนะ ข้าราชการ ที่สังสรรค์ ดื่มเหล้าปาร์ตี้อะไรก็แล้วกันกันก็แล้วแต่นะครับในสถานที่ราชการ และในเวลาราชการด้วยนะครับ ผมผมคิดว่ามีหลายมีหลายที่ มีหลายที่นะครับกรณีล่าสุดที่เราได้ยินข่าวขำขำๆนะครับข่าวขำๆจะจริงเท็จประการใดก็ ก็ตามตามสื่อตามข่าวที่นำเสนอกันนะครับแล้วก็อาจจะมีการ ตั้งคณะกรรมการสอบ สอบสวน ข้อเท็จจริง จากคลิปที่ปรากฏ และจากข่าวที่ปรากฏ นะครับ เราก็อ่านข่าวแล้วก็เสพ <coughs> แล้วก็เสพข่าวตาม แบบขำๆนะครับ เราใช้คำว่าขำๆแล้วกันครับการปฏิบัติหน้าที่ของ หน่วยงานราชการ แต่ละพื้นที่แต่ละท้องที่ เราอ่านแล้วเราเสพข่าวแล้วเราก็ขำๆนะครับแต่พี่หนุ่มเชื่อเชื่อว่าหลายๆที่มีเช่นนี้เยอะด้วยนะครับ จากที่พี่หนุ่มก็เคยเห็นเองนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ย เรายังไม่ได้มี ระบบโซเชียลที่มันทันสมัย ประมาณนี้ คือไม่ได้มีการบันทึกภาพไม่ได้มีการไลฟ์สดแอบถ่ายวิดีโออะไรกันมากมายแต่ตอนนี้มันมีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้ประเภทแถ นะครับ จากข่าวที่เราเห็นนะครับ คุณแถแถได้แต่มันต้องมี ความเป็นจริงประกอบด้วยนะครับ จากคลิปที่เราเห็น เทศบาลบางน้ำเชี่ยวนะครับจะเป็นเทศบาลหรือ อะไรก็แล้วแต่ ก็จากข่าวที่ปรากฏ อ่ะเข้าเรื่องนะครับ เทศบาลบางน้ำเชี่ยวจังหวัดสิงห์บุรี ปลัด ปลัดอะไรก็ไม่รู้ นะนั่งทำงานอยู่แต่งชุดสีกากีเต็มเครื่องแบบ พร้อมกับเครื่องดื่มหนึ่งแก้ว แล้วก็มี ผู้หญิงก็น่าจะเป็นพนักงานอยู่ในเทศบาลนั่นแหละครับ เป็นคนที่ยืน เป็นบาร์เทนเดอร์นะบาร์เทนดี้แล้วกันนะครับบาร์เทนดี้ผสมเครื่องดื่ม อันนี้ก็มีการแถกันออกมานะครับว่า โซดาที่เห็นเอาไว้ผสมน้ำแดง ขวดเหล้า ขวดเหล้านะครับ น้ำข้างใน มันคือน้ำปลา ซึ่งมันไม่จำเป็นนะฮะ เขาก็แถออกมาแล้วนะครับ มันไม่จำเป็นว่าขวดเหล้าเนี่ยและไอ้น้ำที่มันอยู่ข้างในขวดเหล้าเนี่ย มันต้องเป็นเหล้าเสมอไป แม่งมีความพยายามแถได้อย่าง สุดยอดครับยอดเยี่ยม มึงพยายามเอาน้ำปลามาใส่อยู่ในขวดเหล้าได้เนี่ย กูก็คิดว่าแม่งสุดยอดแล้ว อะแดปได้แจ๋วมากนะครับ โซดา เอาไว้ผสมกับ น้ำแดงนะครับ แล้วน้ำปลาที่มันอยู่ในขวดเหล้ามึงเอามาทำอะไร แม่งโคตรแถนะเรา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 ท่านท่านเนี่ยประชาชนที่เราเสพข่าวเนี่ยมันคงไม่ได้โง่นะ เราก็กินข้าวนะเราไม่ได้กินหญ้านะครับแล้วข้าราชการ ท่านปลัดท่านเนี่ยนะที่มาแถว่า แบบนี้แบบนี้แบบนี้คุณเห็นประชาชน เป็นอะไรครับ คุณเห็นประชาชนเป็นอะไรนะครับดีนะที่คุณไม่แถมาว่า น้ำปลาที่อยู่ในขวดเหล้าเนี่ยคุณเอามาผสมกับโซดา แล้วกึบกึบนะถ้าพี่หนุ่มถ้าพี่หนุ่มทานเหล้าพี่หนุ่มก็จะบอกว่าพี่หนุ่มทานเหล้านะครับแต่เราทานเหล้าอยู่ในสถานที่ที่มันเป็น ร้านอาหาร แล้วก็ไม่ใช่เวลาราชการ แล้วก็ไม่สมควรแต่งเครื่องแบบ ขวดเลี้ยงปลากัดดีอะโอเคดีนะไม่บอกว่ามันเป็นขวดเลี้ยงปลากัด แต่ว่า มันไม่เห็นปลากัด มันตลกนะครับ ถ้าระบบ มันเป็นเช่นนี้นะแล้วคุณพูดอะไรออกมาแล้ว มันต้องเป็นเช่นนั้นประชาชนต้องเชื่อเช่นนั้น รวมถึงไอ้คณะกรรมการตรวจสอบที่มึงตั้งกันขึ้นมาตรวจสอบกันเองนะอย่างเช่นปลัด ที่ดื่มน้ำปลาผสมโซดา แล้วคณะกรรมการตรวจสอบมึงก็เชื่อนะว่ามันเป็นน้ำปลาผสมโซดา แล้วมึงก็นั่งแดกกันอยู่ในสถานที่ทำงานเนี่ย รวมทั้งแต่งชุดสีกากีด้วยมึงไม่ให้เกียรติชุดสีกากีและมึงไม่ให้เกียรติสถานที่ทำงานที่มึงทำงานอยู่ ขอบอกเลยมึงจะแถกันยังไงก็ได้แล้วก็ไอ้คณะกรรมการตรวจสอบที่มึงแต่งตั้งขึ้นขึ้นมาตรวจสอบเนี่ยนะแล้วเชื่อนะ ว่าไอ้น้ำที่อยู่ในขวดเหล้าเนี่ยมันคือน้ำปลาเนี่ย มึงหาว่าประชาชนโง่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ เอาช้าๆชัดๆนะครับประชาชนไม่ได้โง่นะแล้วก็ขอให้คณะกรรมการตรวจสอบที่ผู้ว่าราชการแต่งตั้งลงไปตรวจสอบเนี่ยแต่งตั้งคนที่มีสติปัญญานะครับหรือไม่ก็แต่งตั้งประชาชนทั่วๆไปนี่ก็ได้ลงไปตรวจสอบไม่ต้องเอาราชการด้วยกันมาตรวจสอบกันเองเพราะเดี๋ยวราชการที่มันโดนแต่งตั้งมาเป็นคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยมันก็จะมาตอบประชาชนว่า ไอ้น้ำที่มันอยู่ในขวดเหล้าเนี่ยมันคือน้ำปลา นะโซดาเอาเอามาผสมกับน้ำแดง ถ้าคุณกินน้ำแดงผสมโซดาคุณจะต้องเอากระดาษทิชชู่มาพันแก้วไหม มันเป็นตรรกะง่ายๆประชาชนเขาไม่ได้โง่ แล้วเขาก็คงไม่น่าจะต้องมาเชื่อ พวกคุณกันนะครับคุณปลัด คุณปลัดครับ ถ้าคุณจะแถอย่างนี้นะคุณบอกเลยว่าคุณเอา โซดามาผสมกับน้ำปลาแดก ง่ายดีประชาชนเชื่อแน่นอนถ้ามึงเอาโซดามาผสมน้ำปลาแดก นะแต่มึงอย่ามาแถ นะ ว่าโซดาผสมน้ำแดงและไอ้น้ำที่อยู่ในขวดเหล้าน่ะคือน้ำปลา หรือมึงจะบอกว่า ผงขาวคือแป้ง นะ น้ำในขวดเหล้าคือน้ำปลา มันเป็นอย่างนี้กันไปหมดแล้วประเทศไทย แม่ง โคตรตลก เอาไง <laughs> เหล้ามันก็คือเหล้า มึงแดกเหล้ามึงก็บอกว่าแดกเหล้า นะ พี่หนุ่มกินเหล้าพี่หนุ่มก็บอกว่าพี่หนุ่มกินเหล้า เป็นเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าคุณปลัด อันนี้คือตามข่าวนะครับถ้าคุณถ้าคุณชี้แจงออกมากับข่าวแบบนี้ สาธุ ท่านผู้เจริญ ขอให้ทำงานอย่างจะมีความเจริญนะครับแล้วก็แดกภาษีของประชาชนด้วยความภูมิใจต่อไป ประชาชนไม่ได้โง่ ถึงขนาดมึงบอกว่าน้ำที่อยู่ในขวดเหล้านั่นคือน้ำปลา กูก็สาธุแล้วครับ ใครจะเชื่อก็เชื่อ พี่หนุ่มไม่เชื่อนะ แดกเหล้าก็ยอมรับว่าแดกเหล้า ถ้ามึงแถว่ามึงแดก น้ำปลาผสมโซดาได้ ขอให้มึงแดกน้ำปลาผสมโซดาออกสื่อให้ประชาชนดูนะครับ แดกให้เห็นเห็นเอาบาร์เทนดี้ที่ชงอยู่ในสถานที่ราชการมาชงให้ด้วย ชงน้ำปลาผสมโซดาแล้วมึงแดกให้ประชาชนดูกูจะเชื่อ โอเค เข้าใจนะ เราประชาชนเสพข่าว เรารู้สึกยังไงครับเรารู้สึกรู้สึกยังไงกับข่าวที่เราได้เสพ ข้าราชการมึงแถกันได้ขนาดนี้ มึงช่วยเหลือกันขนาดนี้ได้ กูก็ว่าแม่งเจริญแล้วประเทศไทย ประชาชนไม่ได้โง่ครับ ที่จะเห็นขวดเหล้าขวดโซดาแล้วแล้วบอกว่าโซดาเนี่ยกูจะเอามาผสมกับน้ำแดง น้ำที่อยู่ในขวดเหล้านั่นคือน้ำปลามึงมีความพยายามสุดยอดเลยเหรอเป็นพี่หนุ่มซื้อน้ำปลาพี่หนุ่มก็ต้องซื้อน้ำปลาขวดน้ำปลาก็คือน้ำปลา ขวดเหล้าแม่งก็คือเหล้า เอาชัดๆไม่ได้โง่ ใช่ไหมพี่สุชาติบอกแล้วอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นในชาตินี้ อะไรที่ไม่ได้เคยเห็นก็เห็นกันครับในระบบราชการไทย มันมีการแถมันมีการปิ้นป้อน แล้วท่านปลัดครับถ้าคุณปิ้นป้อนคุณแถได้ขนาดนี้ผมขอยกมือให้ ว่าคุณคือสุดยอดข้าราชการไทยนะครับที่คุณสามารถพลิกแพงตะแคง นะครับให้ประชาชนเชื่อในคำพูดของท่านได้ สาธุครับคุณปลัดคุณแม่งสุดยอดแล้ว อันนี้พี่หนุ่มไม่ได้บ่นไม่ได้ด่านะครับพูดตามเนื้อข่าวว่าท่านได้ออกมาบอกนะ ว่า น้ำที่มันอยู่ในขวดเหล้านั้นมันคือน้ำปลาโซดาเนี่ยเอามาผสมกับน้ำแดงนะครับแหมแล้วคุณใช้โซดาเป็นเป็นลังเลยนะ มีบาร์เทนดี้ชงให้ด้วย นั่งอยู่เตะจุ้ยทำงานใส่ชุดสีกากีด้วยไอ้ชิบหายประเทศกูมีนะ มึงออกมาเลยครับ ออกมาพร้อมคณะกรรมการที่สอบสวนเรื่องนี้แล้วมึงออกมาเอาน้ำปลาผสมโซดาและแดกให้ประชาชนดู กูจะเชื่อ ประชาชนจะขอเชื่อสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะทำโล่ไปให้ด้วยถูกครับพี่ชาติพร้อมประกาศนียบัตรด้วยนะครับว่าคุณแดกน้ำปลาผสมโซดาได้ และแดกในที่ทำงานด้วยชุดสีกากีด้วยครับสาธุ ถ้าคุณเป็นตัวอย่างให้ดีไม่ได้ ก็อย่าเป็น แล้ว พี่หนุ่มขอเรียกร้องนะ ให้ข้าราชการ ในสถานที่แห่งนั้นที่ออกเป็นคลิปข่าวออกมานะครับออกมาพูดให้มันเหมือนกันด้วยนะ ว่าคุณแดกน้ำปลาผสมโซดาเอาให้มันกระหึ่มไปทั้งประเทศ ชาวโลกเขาจะได้รู้ นะ ชาวโลกเขาจะได้รู้ ว่าข้าราชการไทย ในที่เป็นคลิปนะครับ คนที่ทำงานดีๆพี่หนุ่มสาธุ นิยมชมชอบทำงานดีมีระเบียบวินัย ตั้งใจทำงานก็สาธุเพราะคุณคือตัวแทนของของประชาชนนะครับทำงานเพื่อประชาชน แต่ไอ้ประเภทแถ นะครับ ถ้ามึงแดกน้ำปลาผสมโซดาออกสื่อให้กูดูได้กูเชื่อครับ นะกูเชื่อและไลฟ์สดนี้เดี๋ยวพี่หนุ่มจะขอโทษให้ดูว่ามึงแดกน้ำปลาผสมโซดาจริงๆครับท่าน นะ เอาประมาณเนี้ย โซดา คุณคลับแมนยูโซดายังพอรับได้แต่น้ำปลาไปอยู่ในขวดเหล้าเนี่ย ฟังไม่ขึ้น ฟังไม่ขึ้นครับรับไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดจะให้มันดีนะ มึงแดกเหล้าผสมอ่ะมึงขอโทษมึงแดกน้ำปลาผสมโซดาให้กูดูกูจะเชื่อ ขนาดเหล้าผสมโซดาเรากินอ่ะ ถ้าไม่ใช่คนที่แบบ ชอบทานเหล้าจริงๆยังทานยากเลย เอาเป็นว่านะครับ คุณพี่ประหลัดครับ คุณพี่ แดก น้ำปลาผสมโซดาให้ผมดูหน่อย ผมจะเชื่อครับนี่ถ้าอยู่ใกล้ๆนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับ ผมจะซื้อน้ำปลาผสมโซดา กับโซดาไปฝากท่านประหลัด และเอาให้จริงนะครับท่านประหลัด ท่านแดก น้ำปลาผสมโซดาให้ผมดูหน่อย ท่านอย่ามาแถเลยนะครับว่า โซดาไว้ผสมกับน้ำแดง แล้วไอ้น้ำที่อยู่ในขวดเหล้านั่นคือน้ำปลา อ่านข่าวแล้วพี่หนุ่มแม่งขำกิ้ง มึงอธิบายข่าวเรื่องของมึงที่เกิดขึ้นมาได้อย่างนี้ได้ยังไง มันตลกโคตรๆแชร์ไปครับ แชร์ไป <coughs> เราก็สนุกกับเขาหน่อย นะเราก็สนุกกับท่านประหลัดเขาหน่อยเราก็ขอชมเชย คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่ท่านผู้ว่าจังหวัดสิงห์บุรีจะตั้งไปสอบสวนนะครับ ขอให้ พิจารณากันดีๆนะครับท่านอย่าไปเชื่อท่านประหลัดง่ายๆนะครับถ้าท่านถ้าท่านเชื่อ ท่านก็สุดยอด ท่านก็สุดยอดแล้วครับ อ้าว ตบมือให้กับ น้ำปลาที่ไปอยู่กับขวดเหล้า ตบมือให้กับ บาร์เทนดี้ที่ชงเหล้า ให้ประหลัด ไอ้ที่ชงน้ำปลาผสมโซดาให้ประหลัดแดก ตบมือให้กับท่านประหลัดนะครับที่แต่งชุดข้าราชการเต็มที่นั่งอยู่บนโต๊ะทำงาน แล้วแดก น้ำปลาผสมโซดา อ่ะ แถให้โลกแถให้โลกจำได้เลย แถให้อย่างมีความสุขเราก็น้อมรับตามนั้นครับแถกันเข้ามา มันยังมีอีกไหม นะ มันยังมีอีกไหมครับ ถ้ามีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มี รูปภาพและคลิปข่าว นะคลิปวิดีโอ ในสถานที่ราชการ เราเห็นเห็นมาเยอะแล้วนะ เล่นไฮโลในสถานที่ราชการก็มีนะครับ ตั้งตั้งโต๊ะดื่มเหล้าในสถานที่ราชการก็มีแต่เขาก็ยอมรับกันง่ายๆนะครับว่า ว่าเล่นจริง นะ บางบางสถานที่ก็ยอมรับว่าเล่นจริงบางสถานที่ราชการบางหน่วยที่มีคลิปข่าวออกมาก็ยอมรับนะครับว่าดื่มเหล้ากันจริงนะครับก็แค่นั้นแหละครับยอมรับมาก็จบจบแล้วลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายใส่กางเกงลูกผู้ชายใส่ชุดข้าราชการ ยอมรับเถอะครับ อย่าแถ แถแล้วมันตลกอับอาย อับอายคนทั้งประเทศนะครับ โซดา โซดาผสมน้ำแดง น้ำปลาไปอยู่ในขวดเหล้า คุณพี่ครับ ถ้าแถอย่างนั้นนะ คุณพี่บอกว่า คุณพี่แดกน้ำปลาผสมโซดาแม่งเลยจบ จบข่าว สาธุ ประเทศไทย จบแล้วครับ โอเค ขำๆนะครับคลิปนี้ขำๆ พรรคใหม่เดินไปด้วยกันขำๆด้วยกันครับพี่สวัสดีครับ